ได้ ถ้าเกิดว่ากรอบนั้นน่ะเหมาะกับการใส่เลนส์โปรเกรสซีฟซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1จะต้องมีแป้นจมูก แป้นจมูกเนี่ยก็คือเป็นแป้นจมูกที่ไม่ fix คือสามารถที่จะดัดปรับได้อะถ้าเกิดว่าเป็นแป้นจมูก fix ก็คือดัดไม่ได้ อันนี้เป็นข้อเสีย เพราะว่าเวลาเราตัดโปรเกรสซีฟไปแล้ว มันต้องมีบ้างแหละที่มันอาจจะไม่พอดีกับหน้าของเราอะถ้าเกิดว่าตัดออกมาแล้วมันไม่ตรงจุดโฟกัส มีแป้นจมูกที่ปรับได้ยังพอดัดให้ตัวเลนส์อะไปผ่านจุดโฟกัสได้ทำให้ใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าแป้นจมูก fix เลยก็คือเสียโอกาสเราไม่สามารถดัดปรับอะไรได้อีกเลย อย่างที่2คือแว่นเนี้ยพอดีไหม fitting อ่ะพอดีกับใบหน้าของเราหรือเปล่าหลวมไปหรือคับไปหรือเปล่า ถ้ามันหลวมเกินไปหรือคับเกินไปเนี่ยใส่เราไม่สบายตาใส่เราไม่พอดีอาจจะร่วงหล่นได้ ก็จะสูญเสียโฟกัสไปอีก อย่างที่3ก็คือตัวความกว้างของกรอบแว่น ทั้งความกว้างระดับนี้และอันเนี้ยจะต้องพอดีกับใบหน้า ตรงเนี้ยจะต้องไม่กว้างหรือว่าแคบเกินไป ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันไม่กว้างหรือแคบเกินไป เพราะว่าถ้ามันกว้างหรือแคบเกินไปก็จะมีผลต่อมุมมองในการมองเวลาใส่โปรเกรสซีฟอีก อันดับสุดท้ายเลยที่สำคัญมากๆก็คือตัวกรอบเนี้ยมันแข็งแรงทนทานหรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมว่าเราตัดเลนส์โปรเกรสซีฟซึ่งมันมีราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าเราเลือกใช้กรอบที่คุณภาพไม่ค่อยดี แตกหักง่ายเนี่ยตัวกรอบอ่ะมันจะไปก่อนเลนส์พอไม่มีกรอบแล้วเลนส์มันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องไปหากรอบอันใหม่ ข้อเสียของโปรเกรสซีฟก็คือมันไม่สามารถไปใส่ในกรอบอะไรก็ได้นะ มันต้องใส่กรอบเดิมรุ่นเดิมยี่ห้อเดิมเท่านั้น ขนาดของกรอบต้องเท่าเดิม จะเปลี่ยนแปลงให้มันใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงไม่ได้ เพราะว่าตัวเลนส์เนี้ยไม่สามารถฝนเปลี่ยนอันได้ เพราะไม่งั้นเนี่ยค่าพารามิเตอร์ต่างๆที่วัดมาน่ะจะเพี้ยนไปหมด ทำให้เราใส่แว่นเราไม่สบายตา ดังนั้นเนี่ยการเลือกกรอบแว่นเป็นสิ่งสำคัญ ดีสุดก็คือแนะนำว่าให้เลือกกรอบแว่นที่ร้านที่เราจะตัดโปรเกรสซีฟนั่นแหละ เพราะว่าเขาจะได้ดูแลกรอบแว่นให้เราได้ กรณีที่มีแตกหักเนี่ยทางร้านเนี่ยเขายังหากรอบแบบเดิมรุ่นเดิมยี่ห้อเดิมมา spare ให้เราได้ แต่ถ้าเราไปเอากรอบที่อื่นมาเองนั่นคือความรับผิดชอบของเราเองแหละที่เราต้องไปหากรอบมาเอง ซึ่งมันหาได้ยากนะ ถ้าเกิดว่ากรอบนั้นเกิดเป็นกรอบแฟชั่น มันก็อาจจะหาไม่ได้อีกแล้วเนี่ยงั้นต้องเลือกดูให้ดีๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าให้หมอแนะนำนะก็คือเราควรจะเลือกซื้อกรอบที่แข็งแรงทนทาน แล้วก็ใช้งานไปได้นานๆน่ะตัวกรอบแว่นเนี้ยถ้าเราเลือกกรอบที่ดีๆอ่ะเราสามารถใช้ได้นานเป็น10 ปีเลยเนาะที่เหลือก็คือเปลี่ยนแค่เลนส์อย่างเดียว ซึ่งมันคุ้มค่ากว่า